โอ้เขาเทอย่างนั้นเหรอลูก เขายกแต่กระบะเทหรือเปล่าพี่นนท์
อืม
เขาเทแค่นั้นไม่ต้องยกล้อลูก
ไม่ต้องยกล้อเหรอ
ใช่เอาล้อติดพื้นไว้แล้วเทเฉพาะเอออย่างนั้นนะพอลูก
พอแล้วเต็มแล้ว จะเอาอีกไหมครับไม่เอาแล้ว
โอ้โห
เอานนท์ตักไซส์ให้เต็มกระบะสินนท์
เดี๋ยวพี่ตักให้
นี่ดูพี่ใหม่ตักเนี่ยโหนนท์ช่วยพี่ใหม่ตักแล้ว
นี่เรา ก่อน
เออช่วยพี่ใหม่ตัก
ทำไมอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ ดูสิอะไรอะไร เท้าเธอกัน แล้วไงอ่ะ พูดกับใครอ่ะ เรือ คุณจะคุยกับชิปค่ะ
นนท์
ฉันจะถอดรองเท้าเล่นเลยไหม
นี่ของคุณแต่ลุง
เอาเต็มหรือยังนนท์เต็มหรือยัง
แค่หลุมชาย
มันต้องขุดหลุมใหญ่
แล้วขุดหลุมใหญ่
ๆเราจะฟังเท้า
อ๋อ
ๆแล้วขุดหลุมใหญ่ๆแล้ว
หลุมใหญ่หรือยังไหนพ่อดูดิพ่อดูดิ
นี่เห็นไหม หลุมใหญ่
อืม
เมื่อกี้เขาเป็นบาปไว้ด้วยเนี่ยอันเนี้ย ได้